สวัสดีค่ะ ฝึกอ่านภาษาพาทีปสองหน้า หนึ่งร้อยแปดสิบสอง นะคะ วันนี้จะเป็นการอ่านคำที่มีอัญประกาศ นี่นะคะเด็กๆเครื่องหมายแบบนี้นะคะ เรียกว่าอัญประกาศ อัญประกาศนะคะ หรือถ้าเราจะพูดเราจะเรียกว่าเครื่องหมายคำพูดนั่นเองนะคะ จะมีเครื่องหมายแบบนี้แล้วในเรื่องแล้วก็จะเป็นการพูดนะคะ มาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ภูผา ภูผาอยู่ไหน แล้วก็ใส่เครื่องหมายคำพูดแบบนี้ แปลว่ามีคนพูดคำนี้นะคะ เสียงน้ำใสเรียกหานั่นเองนะคะ ต่อไปมีอะไรหรือน้ำใส อันนี้เป็นคำพูดของภูผา ภูผาถามนะคะ ต่อไปจะหุงข้าวป่าให้กิน พ่อของภูผาบอก ต่อไปลุงวันชวนเด็กๆ ไปไปไปเที่ยวในเมืองกัน อ่า แปลว่านี้เป็นคำพูดของลุงวันถูกไหมคะ ต่อไปเป็นคำถามที่ดีมากนะ ครูกิติชม แปลว่าครูกิติเป็นคนพูดถูกไหมคะ ต่อไปดีค่ะ ดีค่ะ น้องข้าวเม่าเห็นด้วย แปลว่าน้องข้าวเม่าเป็นคนพูดนั่นเอง ดังนั้นถ้ามีเครื่องหมายอยู่ดังนี้อยู่ ก็เป็นเครื่องหมายคำพูดนะคะ เด็กๆอย่างงงนะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวไปเจอกันหน้า หนึ่งร้อยแปดสิบสาม นะคะ สวัสดีค่ะ